คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่ในร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดฝั่งขวามือของผมนี่จะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากเจ๊ไข่ครับผมสวัสดีครับร้านเจ๊ไข่นี่เป็นร้านอาหารซีฟู้ดที่ดังที่สุดในย่านประชาชื่นอยากจะให้เจ๊ไข่แนะนำเมนูหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรให้ทานบ้างครับ
ค่ะ วันนี้ก็นำเสนอนะคะปลากระพงสองใจตัวมันใหญ่ใช่ไหมคะบางคนก็อยากจะกินทอดกระเทียมบางคนก็อยากจะกินสามรสเราก็สามารถที่เราจะเลือกได้มาทำเป็นสองอย่างนะคะเรียกว่าปลากระพงสองใจค่ะ
ฮะ อืม คือเลือกไม่ถูกทำให้สองอย่างเลยนี่่จานนี้ครับผม
ใช อันนี้กุ้งแชบ๊วยนะคะผัดกระเทียมเผ็ดค่ะ signature ของที่ร้านเลยนะคะ
อ๋อ ที่อยู่ข้างหน้านี่ครับเหมือนหอยแมงภู่มีหาง
อืมอันนี้ก็คือหอยตลับเพชรนะคะอันนี้มันจะเป็นแบบช่วงเทศกาลเป็นหน้าๆมาแค่เดือนหนึ่งสองเดือนอะไรเงี้ยก็จะแวบๆค่ะ
อันนี้คืออะไรฮะ ไม่ได้มีทุกวันเป็นหน้ามาแค่ชื่อก็ฟังดูร่ำรวยแล้วนะชื่อหอยตลับเพชรโอ้โห
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มานำเสนอในเมนูหอยตลับเพชรผัดน้ำพริกเผานะคะ
และถ้วยสีขาวๆที่อยู่ทางขวา
ค่ะอันนี้คือแกงส้มหน่อไม้ดองนะคะใส่ไข่ปลาเรียวเซียวนะคะไข่ของเรานี่ก็จะเน้นเนี่ยค่ะลูกใหญ่ๆแบบอย่างนี้เลยค่ะ signature ของที่ร้านก็คือแบบจัดจ้าน
เขาบอกว่าร้านเขาเป็นอาหารซีฟู้ดที่จัดจ้านที่สุดในย่านนี้นะฮะแต่เรายังไม่เชื่อหรอกเพราะเรายังไม่ได้ชิมนี่เดี๋ยวขอชิมก่อนผมต้องเริ่มกินฝั่งไหนก่อนครับเนี่ย
ค่ะ ใช่ แล้วแต่ชอบเลยค่ะอันนี้ก็จะเค็มๆนิดๆค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นทอดกระเทียมเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่มากอ่ะเจ๊ไข่
ค่ะอันนี้เราก็จะใช้ปลาไซส์หนึ่งกิโลนะคะ
ใช่ไหมคือใหญ่ที่สุดแล้วในระดับของการทำปลากระพงร้านอาหารนะใหญ่ขนาดหัวผมได้เลยตักเลยอ่า
ค่ะ ก็ <laughs> ค่ะ
ข้างนอกนี่กรอบกรอบตึงเลยนะแต่ข้างในนี่ยังนุ่มอยู่แสดงว่านี่ต้องใช้น้ำมันเยอะในการทอดเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราจะใช้น้ำมันใหม่ๆเลยนะคะทอดออกมาจะได้สีแบบเขาเรียกอะไรอะไม่ดำอะค่ะ
อืมสีแบบเหลืองทองมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้มีพริกพริกนี่อันนี้ราดพริกใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะอันนี้ราดพริกค่ะจะเป็นสามรสนะคะเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ
ถ้าเอามาผสมรวมกันก็จะได้เป็นอีกรสชาตินึงเลยนะ
ค่ะ
ฝั่งนี้จะแบบมีความหวานมากกว่ามีความเผ็ดเล็กๆกุ้งไหนเจ๊ไข่ยกมือขึ้นมานิดนึงฮะนี่ไม่ธรรมดาแหวนเพชรเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยกี่กะรัตเนี่ย ไม่ใช่กุ้งไม่ธรรมดาเพราะว่าตัวใหญ่มากแต่ใหญ่ๆแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่สดก็ไม่มีประโยชน์
<laughs> ใช่ร้านเราเน้นของสดค่ะอันนี้ไซส์นี้ก็ประมาณแปดถึงสิบตัวโลค่ะ
แปดถึงสิบตัวกิโล
ค่ะ
เด้งๆเลยคุณผู้ชม เอาเรื่องกุ้งก่อน
ค่ะ
ผมเพิ่งไปทำฟันปลอมมา
อ๋อ
ต้องบอกเลยว่ากุ้งเนี่ยสู้ฟันปลอมสะเทือนเลยคุณผู้ชมเด้งดึงดึงดึงกระเด็นอยู่ในปากคือไม่ได้กัดลงไปแล้วแยะแยะอย่างนั้นคือไม่สด
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือแบบมีความเด้งสู้ฟันส่วนรสชาติเนี่ยผัดพริกเกลือเนี่ยถึงเครื่องมากมีทั้งกระเทียมเจียวนะต้องผัดไฟแรงๆนะพวกนี้ผัดกระทะพวกเทฟลอนเนี่ยก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นกระทะเหล็กเท่านั้นนะไม่งั้นมันไม่หอมนะคุณผู้ชมต่อมาเป็นหอยตลับเพชรอันนี้ต้องบอกว่าหากินยากแล้วไม่เคยเห็น
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เนื้อเขาจะหนึบมากเลยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมเคยกินหอยตลับอะรสชาติกับกลิ่นเนี่ยคล้ายๆหอยตลับแต่ว่าตัวเนี่ยมันต่างกันลิบลับหอยตลับนี่มันมีกระจี้รี่อยู่แค่นี้
ใช่
ไอ้หอยนี่มันตัวเบลเลอร์เทอเลย
เนื้อเขาจะหวานมาก
ตัว ตัวเท่านิ้วโป้งอะแล้วพอกัดเข้าไปเนี่ยมันมีความแน่นไม่เหมือนกับหอยตลับถ้าเกิดคุณชอบหอยตลับนะแล้วคุณผู้ชมอยากกินแบบสะใจคุณผู้ชมต้องสั่ง
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มีตลอดอืม
โทรมาถามนิดนึงว่าวันนี้มาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อมาแกงส้มขออนุญาตหยิบมาทางด้านนี้นิดนึงนะครับไข่ปลาเรียวเซียว
อ้าว อ้าว ค่ะ ค่ะ
ขนาดของไข่ปลาเท่าเม็ดกระดุมอ่ะรสชาติของแกงส้มหน่อไม้ดองนะครับใส่ไข่ปลาเรียวเซียวเนี่ยผมบอกเลยว่าครบจัดจ้านแกงส้มเนี่ยทำยากนะไม่สามารถที่จะต้มแล้วก็กินเลยเนี่ยไม่ได้จะต้องมีการเก็บน้ำเอาไว้เขาเรียกว่าเก็บหัวเชื้ออันนี้อาจจะเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับ
ค่ะ หมึกไข่นึ่งพริกมะนาว อันนี้ของเรานี่จะต้องเปรี้ยวเค็มเผ็ดจัดจ้านเน้นหมึกไข่ที่สด
อืม เฮ้ยแต่ไม่เห็นไม่ไม่เห็นมีพริกเลยอ่ะ
อ่ะลองชิมดูสิ
อื
ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง
อ ไม่เห็นมีพริกเลยทำไมน้ำซุปมันมันแซ่บขนาดนี้
อ้าว
อืมแซ่บมากครับแล้วจานต่อมาครับนี่
อันนี้เป็นออส่วนนะคะ เราก็คัดสรรหอยนางรมที่เขาเพิ่งแกะมาใหม่ๆ
อืม
แกะไว้ในถุงนานๆอะไรไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เราจะเน้นที่ว่าสั่งเขาแกะ แกะแบบสดๆนะคะ เป็นหอยของสุราษฎร์นะคะ
อ๋อ อืม
อืม
กินแบบไม่ต้องมีซอสเลยเดี๋ยวผมชิมชิมอย่างนี้ก่อนเลยเท่าที่เห็นนะครับตรงหน้าตอนนี้หอยนางรมเนี่ยไม่ใช่ตัวใหญ่อย่างเดียวมันยังเปล่งอีกด้วย
อ่าลองดูก่อน ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าข้างในมันไม่น่าจะฝ่อนะข้างในมันน่าจะแน่นนะ
มันสื่อมันสื่อความสดของมันนะคะ
นอกจากความสดของหอยนางรมเนี่ยรู้สึกว่าอส่วนนี่จะมีกลิ่นกระทะด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ต้องใช้ไฟแรงค่ะ
คือ ต้องใช้ไฟแรงทำซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำเมนูนี้ที่บ้านได้และอร่อยเท่าที่ร้านกลิ่นกระทะเป็นกลิ่นพิเศษที่แฝงขึ้นมาแล้วหอยนางรมนี่บอกคุณผู้ชมเลยกัดเข้าไปเนี่ยคล้ายๆกับกัดลูกโป่งอ่ะจังปะอย่างนี้เลยนะ
ใช่ <laughs>
ไม่น่าเชื่อเมนูอส่วนนะมีส่วนประกอบแค่หอยนางรมผักอีกไม่กี่อย่างแป้งแค่สองสามอย่างนะกับไข่แต่ทำอร่อยยากมากถ้าคุณผู้ชมอยากจะกินอส่วนอร่อยอร่อยต้องลองมาชิมเองผมไม่สามารถจะบรรยายได้หมดแต่บอกเลยว่าคุณภาพครับผมปลาดุกตัวสีส้มนี่คืออะไรฮะเนี่ย
ใช่ ค่ะ อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำอ่า
อันนี้เราผ้าใส่มะเขือเปราะต้องชิมดูค่ะว่ารสชาติเป็นยังไง
แล้วเห็นมีถ้วยแยกๆนี่คือถ้วยอะไรฮะ
คือมันของหัวกุ้งเนี้ยค่ะ
อ๋อ
เราแยกออกมามันจะได้ไม่ไหลแล้วไปรวมกันนะคะนะออกมา
คือมันมาครบไม่ใช่โอ้โหเผามาแต่ตัวแล้วมันหายไปไหนก็ไม่รู้
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ตอนแรกแซวเจ๊ไข่เห็นกุ้งที่ร้านนึกว่าปลาดุกปลาดุกสีส้มหรือปลาคาร์ฟเพราะมันตัวใหญ่เท่านี่ข้อแขนเนี่ยอุ้ยทำไมเจ๊ไข่ลงทุนขนาดนี้
ค่ะ
กล้ามคุณผู้ชมนึกว่าไขควงที่บ้าน มันแท่งเท่าไข่พวงเลยอะพล่ากุ้งเนี่ยมันเป็นเมนูจัดอยู่ในประเภทยำชนิดหนึ่งซึ่งส่วนมากจะทำกับเนื้อสัตว์ประเภทย่างนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็จะกินแบบกึ่งสุกกึ่งดิบเนาะแล้วก็ใส่พวกเครื่องสมุนไพรเข้าไปเยอะๆรสจัดจ้านแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้ามากินสั่งพวกพล่าเนี่ยก็สามารถจะสั่งได้ว่าจะเอาสุกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือจะเอาแบบ
ค่ะ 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 ค่ะ
medium rare หรือว่าจะเอาแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
medium medium อะไรอย่างงี้ก็สั่งเจ๊ไข่ได้นะ
ได้ค่ะ
อ่าหมูก้อน
ค่ะ
ใหญ่ คุณผู้ชมดูสิ
อันนี้เราจะย่างแบบไม่ค่อยสุกมากนะเป็นแบบมีเดียมอะค่ะแบบค่ะ
โอ้ โอ้ ย ข้างในเด้งแบบสู้ฟันเลยนะรสชาตินี่จัดจ้านแล้วก็ยังมีความหวานของกุ้งนะเจ๊ไข่นะ
ค่ะ
มันมีความหอมด้วยเพราะมันไปย่างมาเนาะดูกล้ามกุ้งโอ้โหนี่ใหญ่เท่ากับด้ามช้อนอันนี้ทีเด็ดนะเพราะว่ากล้ามนี่มันเอาไว้ไว้หนีบไงหนีบอาหารกระเด้งกระเด้งกระเด้งอย่างนี้นะอืม
ค่ะ
เขาไม่ใช่ไซส์ใหญ่นะกินยังไงก็ไม่สะใจเจ๊ไข่บอกว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับตัวนี้
อันนี้หกถึงเจ็ดขีดค่ะ
คุณผู้ชมไม่ต้องมาแย่งกันให้เสียเวลาเวลาเขาเอากุ้งมาเสิร์ฟคว้าถ้วยไว้ก่อนเลยเพราะว่าถ้วยนี้มันมีมันใส่อยู่ในนั้น
<laughs> ค่ะ
เมนูสุดท้ายอันนี้ปลาที่เชิดหน้าอยู่ตรงนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
ค่ะ ปลาสำลีเผาค่ะ
มีเครื่องอยู่ข้างในด้วยนะ
ใช่ค่ะของที่ร้านจะใช้ซอสอย่างดีเนาะ แล้วเราก็หมักปลาไว้หนึ่งคืน แล้วถึงจะมาเผาได้
ต้องหมักก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ เราจะต้องห่อไว้หนึ่งคืนก่อน แล้วถึงจะมาเผา
อ๋อ
ไม่นั้นแล้วเครื่องทุกอย่างมันจะไม่เข้า
ไม่ซึมเข้าไปในตัวปลาอย่างเงี้ยเหรอปลาสำลีนะครับเขาบอกว่าเนื้อเนี่ยมันจะต้องแน่นแต่ว่านุ่มประดุจดั่งสำลีนี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเฮ้ยเดี๋ยวเจ๊ไข่มันต้องอย่างนี้เอาเนื้อเนี่ยผสมกับซอสอันนี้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 ดีถ้ามาที่ร้านเจ๊ไข่แล้วสั่งเมนูนี้นะอย่าลืมทำตามที่ผมบอกน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่าเพิ่งเอาน้ำที่เขาหมักปลาเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมากินกับปลาก่อนอยากจะให้เจ๊ไข่เนี่ยฝากร้านให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับว่าอยู่ที่ไหนครับมีเบอร์ติดต่ออะไรบ้างครับ
เจ๊ไข่ตั้งอยู่ที่ถนนประชาชื่น ประชาชื่นระหว่าง สามสิบเจ็ด กับ สามสิบแปด นะคะ ร้านเจ๊ไข่หาง่ายนะคะ เบอร์ทางร้านนะคะก็ ศูนย์ สอง ห้า แปด ห้า สาม หก สี่ หนึ่ง นะคะ แล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า สาม เจ็ด สาม เก้า แล้วก็ถ้าเกิด search หาเจ๊ไข่นะคะ ทางไลน์ก็พิมพ์เลยค่ะ แอดเจ๊ไข่ซีฟู้ดค่ะ ก็จะขึ้นมาเลยค่ะ